นับเป็นอีกหนึ่งคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.จะต้องเป็นผู้ยื่นฟ้องต่อศาลเองผมกำลังพูดถึงคดีการสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะรำลึกเหตุการณ์ผ่านไปไม่กี่ปีมานี้เองแต่ล่าสุดนั้นจุลสิงห์วสันตสิงห์อัยการสูงสุดได้มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีชวลิตยงใจยุทธรวมถึงไม่ฟ้องอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพัชรวาทวงษ์สุวรรณและไม่ฟ้องตัวผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสุชาติเหมือนแก้วในกรณีที่มีการสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรแล้วมีผู้ที่เสียชีวิตและรวมถึงมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก กรณีนี้เป็นคดีที่จะต้องมาศึกษาเพราะว่าในส่วนของคดีที่ขึ้นสู่ศาลปกครองนั้นศาลปกครองสูงสุดเพิ่งจะมีคำตัดสินเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงรัฐบาลในขณะนั้นกระทำการโดยมิชอบด้วยการสลายการชุมนุมและมีคำสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจ่ายเงินชดเชยให้กับบรรดาผู้ที่มาชุมนุมทางการเมืองในนามของกลุ่มพันธมิตรรวมแล้วเป็นเงินกว่า สามสิบสอง ล้านบาทเพราะเป็นการกระทำโดยของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่เมื่อคดีนี้มาสู่การพิจารณาความผิดในชั้นอาญาของผู้สั่งการปรากฏว่า เมื่อปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้วส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดนั้นกลับบอกว่าคดีนี้ผ่านมานานแล้วไม่สามารถที่จะหาพยานหลักฐานเพื่อที่จะเอาผิดกับผู้ที่สั่งการได้ดังนั้นอัยการสูงสุดโดยจุลสิงห์จึงมีคำสั่งไม่ฟ้องทำให้ตัวของกรรมการปปช.วิชามหาคุณนั้นบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นปปช.ก็จะส่งไปที่ สภาทนายความเพื่อให้สภาทนายความนั้นว่าความให้กับปปช.โดยคดีนี้ถือว่าเป็นอีกคดีหนึ่งในหลายๆคดีที่เมื่อปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้วแต่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องแต่กระบวนการที่สุดแล้วเมื่อปปช.มีความเห็นว่าจะต้องสั่งฟ้องเองคดีจึงจะไปสิ้นสุดที่ศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ติดตามแกะรอยการเมืองได้ที่นี่กรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย